สวัสดีค่ะ ชื่อนะคะ ค่ะ วันนี้ก็จะมาบอกเพื่อนๆเกี่ยวกับวิธีดูว่าใครส่องเฟซเรามากที่สุดนะคะ เอ่อ บางคนก็อาจจะรู้แล้ว แต่บางคนก็อาจจะยังไม่รู้ แต่วันนี้เอิงก็จะมาบอกเพื่อนคนที่แบบว่าไม่รู้อยากจะลองให้เล่นดูบ้างอะไรเพื่อสนุกสนานนะคะ เอ่อ บางทีมันก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็เออแล้วกันไป แต่ถ้าใครอยากเล่นก็ลองทำดูนะ คือวิธีที่หนึ่งก็คือเราต้องเข้าไปในหน้าไทม์ไลน์ของเรานะคะ ดูกันเลยค่ะ ค่ะ แล้วเราก็เข้ามาในไทม์ไลน์ของเราแล้วนะคะ แล้วเราก็คลิกลูกศรไปในที่ว่างๆนะคะ แล้วเราก็คลิกขวา แล้วไปคำว่า view page source หรือภาษาไทยคือดูรหัสต้นฉบับนะคะ แล้วเราก็คลิกเข้าไปเลย แล้วก็จะออกหน้านี้มาให้นะคะ แล้วเราก็กดคำว่า Control F พร้อมกันเลยค่ะ แล้วก็จะมีช่องสี่เหลี่ยมแบบนี้มาให้นะคะ แล้วเราก็พิมพ์คำว่าพิมพ์ปีกา ปีกาออกนะคะ หัวออก แล้วก็ฟันหนูลงไป แล้วภาษาอังกฤษ L I S T นะคะ L I S T ตัวใหญ่หมดเลย พิมพ์ไปเลยค่ะ L I S T เสร็จแล้วก็ Enter ค่ะ แล้วเพื่อนๆเห็นไหมคะว่าจะมีคำว่า list สีส้มนี้ เราก็ไป copy ตัวเลขนี้มา copy เลยค่ะ เราก็เข้าไปในเฟซของเรานะคะ หรือเราจะพิมพ์คำว่า ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม แล้วต่อด้วย slash นะคะ slash นี่ แต่ของเอิงเอิงเข้าอยู่แล้ว แล้วก็ลบแค่ลบตัวนี้ออก แล้วก็เราก็เอาตัวที่เราก๊อปมาเมื่อกี้นะคะ มาวาง แล้วก็ enter เลย ก็จะรู้ว่าใครคือคนที่ส่องเฟซเรามากที่สุดค่ะ ทำไมช้าจังเลยอ่ะ นี่นะคะก็จะเป็นคนที่ส่องเฟซเรามากที่สุดนะคะ แล้วถ้าเราอยากรู้ว่าคนต่อไปคือใคร เราก็เข้าไปในเมื่อกี้ แล้วก็ Copy ตัวที่สองนะคะ แล้วก็ไปทำเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็วางนะคะ แล้วก็ enter เลย นี่ไง คนที่ คนที่สองนะคะ ถ้าใครอยากเล่นก็ลองเล่นดูนะคะ แต่อย่า อืม จริงจังเกินไปนะ เพราะบางทีมันก็อาจจะไม่ตรง มันก็อาจจะสุ่มๆดูบ้าง แต่บางทีของเอิงก็ส่วนมากก็จะตรงนะ ส่วนมากก็เพื่อนกันทั้งนั้น <laughs> ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย